อุ้ยเอาไม่เอาไม่เอาตรงเอาตรงฮึบ โอ้ยบินไปดูนน ฮุตันฮุตันตอนนี้จรวดกำลังเตรียมจะขึ้นไปอย่าพึ่งนะครับโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งฮุตันฮุตันไปรออยู่นู้นเตรียมจรวดปล่อยจรวดได้ปุ้ยโอ้โห ดูกันซ้ำๆอีกทีนะครับฮุตันนะครับฮุตันอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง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  เอาปล่อยจรวดได้ อีกทีหนึ่งเอาไม้ปล่อยจรวดได้ ฮุตันปล่อยจรวดฮึบสูงๆอึบวูเฮ่ เยี่ยมเลยตีมือ เอาปล่อยจรวดเปีย เปียเปียเฮ้ไปหยิบมา เอาใส่ต่อ ใส่ เออใส่เข้าชึบ อึบอึบอึบอ่ามือออกมือออกอ่าเอาไปปล่อยจรวด เอาฮึบ ปุย
โอ้ไม่โอย ยังไม่ตาย
อะไรนะ
ยังไม่ตาย
ใครตาย
พ่อตาย
ไหวพอยังไม่เจอเลย เอาไป เอาได้แล้วปล่อยจรวดจุยโอ้โหไปเก็บมา